สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ พบกับช่อง โมซ่าพารีวิวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวขนมกระดาษค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีขนมกระดาษ1ห่อ จาน1ใบค่ะ
อ่า
เราแกะกันเลยนะคะ โอเค
ไหนให้ดูหน่อยค่ะว่ามันเป็นแบบไหนบ้าง
สีชมพู แป๊บนึงค่ะโอ้ย กลัวมันแบบเละ ก็เลยไม่ต้องเอามาให้ดูนะคะแล้วก็ สัก หนึ่งซองแค่นี้ก็มาวางก่อนก็แล้วกันค่ะ1 2 3 4 5 6โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ1 2ต่อไปก็3 3 4 3 4 3 4
มันกินได้ไหมคะเนี่ย
กินได้ค่ะ เพราะมันเป็นขนมกระดาษค่ะ
เหรอคะหนูเคยกินเหรอคะ
เคยกินค่ะ
ไหนให้ท่านผู้ชมดูสิ
ต่อไปก็7 นะคะ
ไหนคะ ค่ะ
ต่อไป7 8 9 11 2โอ้ย กินเลยนะคะ
<laughs> อันเดียวว่าเหรอมันอร่อยจริงไหมเนี่ยกินได้ไหมเนี่ย กินได้ใช่ไหมคะ
อร่อย อร่อยค่ะ
นี่นะคะนี่ก็เป็นขนมกระดาษ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม น้องโมซื้อที่ไหนคะเนี่ย
โลตัสเล็กค่ะ
โลตัสเล็กเหรอคะ
สาขาค่ะ เก้าเดือนกินไปแล้วนะคะ 9ต่อไป10 11ไม่11ค่ะ
อร่อยไหมคะ มีทั้งหมดกี่แผ่นนะ
11ค่ะ
11แผ่นเหรอคะ
เราชิมกันทีละ1แผ่นกันเลยค่ะ
มองด้วยค่ะมองกล้องเลยค่ะ
แผ่นที่1นะคะมาแล้วแผ่นที่1เราพับอย่างนี้นะคะ มันหักได้ด้วยนะคะหักมันจะดังแกะ กิ๊กนะคะ นี่ได้ยินไหมคะท่านผู้ชม ได้แบบนี้เลยใช่ไหมคะแล้วก็วางครึ่งนี้ลงไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่จานค่ะ
ค่ะ
ที่เหลือนะคะแล้วก็
ค่ะ
พับไปอย่างนี้ค่ะ
เหรอคะ
แล้วเราก็พับอย่างนี้ต่อนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็พับอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
และเราก็ ยัดเข้าไปในปากเลยค่ะ
เออมันจะอ้วกไหมอะคะ มันกินได้เหมือนกันนะจะอ้วกแน่นะ
คลิปนี้ตลกมากเลยนะคะ
อ่ะเอา
คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับการกินขนมแบบ ให้อร่อยเอ้ยยังไม่จบยังไม่จบ
ให้อร่อย ให้อร่อยให้อร่อย
ให้อร่อยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะถ้าเกิดเพื่อนๆอยาก กด subscribe และอยากดูคลิปใหม่ช่วงนี้เลยนะคะกดติดตามตรงนี้เลย เพื่อนๆอยากดูคลิปใหม่ก็กดได้ที่ตรงนี้ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์และกดไลค์ให้น้องนโมด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องนโมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย